มื้อนี้ก็มีเมนูง่ายๆมาแนะนำอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นก็คือหมกหม้อปลาขาวสร้อย เราก็ใส่พริก ตะไคร้ หอมแดงซอย ใบมะกรูด ใส่ลงไป จากนั้นตามด้วยผักชีลาว ผักอีตู่หอม ใส่ลงไป ปรุงเครื่องด้วยผงปรุงรส ใส่ลงไปโลด จากนั้นตามด้วยผงนัว เพิ่มความแซ่บ น้ำปลาร้าเพิ่มความหอมและความนัวใส่ลงไป จากนั้นก็คนๆให้มันเข้ากัน หมักไว้ 10 นาที จากนั้นก็เตรียมปลาเฮาลงไปหมกในหม้อ ก็ใส่ไฟแรงจนน้ำมันแห้ง โอ้ สีสันน่ากินหอมขนาด มาๆ พี่น้อง แซ่บๆ กันครับ หมกหม้อปลาขาวสร้อย เมนูนี้ก็แซ่บอีกแล้ว ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง สูตรนี้